ตลาดนัดซอยจีรพันธ์ ความสุขยามเย็นของคนท้องว่าง
ผมจะกิน
ที่ซอยจีรพันธ์มีความหลากหลายของสินค้าที่มาจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ผลไม้ หรือพืชผัก หรือจะเป็นขนมที่ผมยืนมองแม่ค้าทำอยู่นี่ โรตีสายไหมนั่นเอง น่าอร่อยใช่ไหมครับท่านผู้ชม ใครที่เดินทางมารถไฟ แล้วมาลงที่นี่ช่วงตอนเย็น สถานีสุราษฎร์ธานี ก็อย่าลืมแวะกันมา ตัวตลาดไม่ได้ไกลมากนักกับสถานีรถไฟ
ผมไม่ได้ข้าวข้าวแต่บางปลาบางปลาผมก็ได้อยู่มั้ย ปลา ผมไก่เอ็ดแต่ว่า
รับรองได้เลยครับ ว่ามาที่เนี่ยอิ่มท้องแน่นอน เพราะความหลากหลายและก็ผู้คนมากมาย รอต้อนรับเราอยู่
แล้วนั่นเราจะโดนไป ยัง
แต่ตัวตลาดตั้งอยู่บน ถนน ฟังไม่ผิดครับบนถนน การเดินชมตลาดก็อาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะมีรถผ่านไปมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย อันนี้ต้องระวังตัวกันด้วยครับ ภายใต้ความวุ่นวายที่มองเห็นกันอยู่ตอนนี้ ทุกคนก็ล้วนแล้วมีเป้าหมายของตัวเอง คุณผู้ชมล่ะครับ มีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรกันบ้าง และการทำวิดีโอคลิปออกมาอย่างนี้ครับ ผมก็มีเป้าหมายของผมอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือ เรียกยอดไลค์ยอด Subscription จากคุณผู้ชม ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าเกิดใช่ก็คอมเมนต์กันเข้ามา ฝากด้วยครับผม